สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Thunder Channel ของเรานะครับแล้ววันนี้พี่ตีพาทุกท่านเนี่ยมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า Yamaha MT09 รถคันนี้ครับเป็นรถปี 2019 นะครับเป็นรถใช้มือเดียวเลขไมล์ 3,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นของแต่งจัดเต็มจะมีอะไรบ้างมาชมเลยครับมา คันนี้ครับอย่างที่บอกเลขไมล์วิ่งมาเพียง 3,961 กิโลเมตรแท้นะฮะกุญแจครบ 3 ดอกครับสีดำ2สีแดง1นะครับ master สีแดงมาให้ครบเลย คันนี้คงเป็นแฮนด์เดิมนะครับนี่ฮะหัวโช้คเดิมสวยไม่มีรอยนะครับเห็นไหมฮะสภาพเหมือนใหม่สภาพนางฟ้าประกับไฟฟ้าเดิมตัวสือไม่เดินรางปลอกแฮนด์เดิมกระจกไฟแฮนด์แต่งทรง CRG มือคลัตช์เดิมนะครับคันนี้ครับได้ของแต่งครับเป็นกระบะจากมาทริสนะครับพร้อมกับขายึดตรงรุ่นเลยเห็นไหมครับโอ้สวยงาม นี่ มือเบรกเดิมครับเป็นแบบก้าเหรียญนะครับไม่มีคดไม่มีงอประกับคันเร่งตัวหนังสือไม่มีเรือนรางนะครับฝาปิดกระปุกน้ำมันเบรกก็ไม่มีรั่วซึมไม่มี ลอกล่อนนะครับนี่ดูขายึดกระสะบัดโอ้โหโคตรหล่อนี่กับนี่ฮะฝาถังน้ำมันด้วยนะครับสติกเกอร์ warning อยู่ครบสีถังสวยครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มเลยเบาะนั่งเดิมสวยเช่นเดียวกันนะครับไม่มีขาดไม่มีรูครับและที่สำคัญคันนี้ครับณวันนี้ติดจองมาแล้วนะครับบอกงี้เลยไปโอนแล้วเรียบร้อยครับลูกค้าจับไฟแนนซ์ผ่านแล้วด้วยนะฮะ ยังไม่ทันได้ลงคลิปเลยนะนี่โคมไฟหน้าเดิมสวยครับไม่มีรอยนะครับ รอยเม็ดทรายรอยแตกร้าวไม่มีแน่นอนสวยเหมือนใหม่กระบอกโช้คด้านหน้าครับเป็นแบบ upside down นะครับไม่มีรอยบุบรอยแทกด้านหน้าด้านข้างนะครับบังโคลนหน้าเดิมไม่มีแตกร้าวยางหน้าหลังเดิมติดรถจากศูนย์เลยครับนี่คือ 3,000 กิโลเมตรแท้นะครับแล้วก็ขอบล้อด้านหน้านะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเป็นสีเดิมนะครับเป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับแล้วจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยจริงๆมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยนะครับกระบอกโช้คล่างสวยครับไม่มีรอยหินคาลิปเปอร์เดิม ไม่มีรอยล้มรอยสไลด์นะครับแล้วก็นี่ครับหม้อน้ำเดิมนะครับให้ดูเลยนี่เห็นไหมฮะโอ้โหใหม่ใหม่มากๆดูคอท่อเด็นี่เป็นท่อแต่งนะครับ Akrapovic แบบ full system นะครับตั้งแต่คอท่อยันปลายท่อเลยนะฮะคันนี้โอ้โห ฝาวาล์วเดิมครับดูฝาวาล์วก่อนบินฝาวาล์วเดิมนะครับไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวแข้งเครื่องฝั่งขวานะครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะเลยพักเท้าเดิมสวยดูพักเท้าอย่างใสอย่างขาวเลยนะฮะไม่มีแตกหักไม่มี บิดไม่มีงอ แล้วที่สำคัญครับ คันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจาก Akrapovic แบบ Full System เบิกศูนย์มาเลยฮะ อันนี้ครับเป็นของแท้ด้วย สตาร์ทติดง่ายครับ อัตราเร่งเป็นไง ขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งนะครับ ไม่มีสะดุด โอ้โห สุดยอดจริงๆ คันนี้ครับ สวยเหมือนใหม่รีคันครับคันนี้มาพร้อมกับโช้คหลังแต่งจาก Öhlins นะครับ เป็นโช้คแท้เบิกศูนย์เลยนะครับตัวนี้สวิงอาร์มฝั่งขวาครับ ไม่มีรอยล้มรอยแทกด้านข้าง จานเบรกด้านหลังนะครับ เป็นแค่รอยจริงๆ มาพร้อมกับระบบเบรก ABS เห็นไหมฮะ สังเกต สัมผัสถึงความสวยความใสคันนี้ได้ไหมเนี่ยมันสวยจริงๆ 3,000 กิโลเมตรแท้นะครับ แล้วก็นี่ครับขอบล้อด้านหลังไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเลยแล้วยางนี่ยางเต็มจริงๆคันนี้ นี่ยางเต็มเลยฮะยางคันนี้ครับ บั้นท้ายเดิมสวยครับ ไม่มีบิดเบี้ยวศูนย์ตรงแน่นอนครับสำหรับคันนี้รถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นเลย มา ฝั่งซ้ายบ้างวิน นี่ครับฝั่งซ้ายครับโซ่สเตอร์เดิมๆ นะฮะสวิงอาร์มฝั่งซ้ายเดิมนะครับ ไม่มีรอยถลอกนะเมื่อกี้อยากให้ดูที่อยากให้เห็นนะอย่างที่บอกว่าเนี่ยโช้คหลังนะครับ Öhlins ของแท้ตัวท็อปนะครับ นี่ตัวท็อปนะครับ มี sub tank แยกสามารถปรับระดับได้โอ้โหหายากมากพักเท้าฝั่งซ้ายครับเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักเลยนะฮะเห็นไหมครับ นี่ แคงเครื่องฝั่งซ้ายครับผมไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะนะครับ ฝาวาล์วเดิมครับไม่มีรั่วซึมไม่มีคราบกาวโอ้โหสภาพคันนี้เหมือนใหม่อ่ะ รับที่หน้าเครื่องฝั่งซ้ายวิน หน้าเครื่องฝั่งซ้ายดูครับใกล้ๆแห้งๆใสๆตามสไตล์ Thundersuperbike พระราม 5อยู่แล้วนะฮะ สวิงอาร์ กระบอกโช้คล่างด้านหน้าฝั่งซ้ายสวยไม่มีรอยหินนะครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยจริงๆนะครับสัมผัสกับด้านขวาเลยนะครับเอาละฮะเป็นไงบ้างสำหรับเจ้า Yamaha MT09 ปี 2019 คันนี้อย่างที่บอกนะณวันนี้ติดจองไปแล้วด้วยนะครับแต่ว่าอยากเอามาให้พวกท่านดูว่ารถคันนี้ เราตั้งใจคัดมาจริงๆนะครับว่ารถต้องสวยจริงเลขไมล์ต้องแท้แล้วเรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันนะครับเรารับประกันเลยว่าของเราเนี่ยสวยแน่นอนและที่สำคัญครับ คุณซื้อไปแล้วเนี่ยเรารับซื้อคืนด้วยถ้าคุณอยากขายเบื่ออยากอัพซีซีมาขายให้เราครับ Thundersuperbike พระราม 5แล้วเจอกันที่ร้านครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ